สวัสดีครับ วันนี้ มาศาลนะครับเป็นทนายขอแรงที่ศาลตั้ง ให้จำเลย จำเลยถูกฟ้องข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา จำเลยให้การปฏิเสธชั้นพนักงานสอบสวน ทนายได้ใส่ล้อได้เข้าไปพบ จำเลยอยู่ในเรือนจำนะครับสอบถามได้ความว่า จำเลยกับผู้ตายเนี่ยเป็นสามีภรรยากัน จำเลยกลับมาจากนาเหนื่อยๆผู้ตายซึ่งเป็นภรรยาเนี่ยตั้งวงเหล้ากับเพื่อนวงเหล้า ตัวจำเลยเลยโมโหขว้างมีด ใส่ภรรยาก็ไม่ได้เจตนาที่จะให้ตายหรอกครับแต่ว่ามีดยาวศอกกว่ามีดปลายแหลม แม่นมากปักเข้าที่ลำคอถูกเส้นเลือดใหญ่เส้นเลือดดำ เสียชีวิต ครับ จำเลยก็เลยปฏิเสธพนักงานสอบสวน จากการพูดคุยก็ ก็เห็นว่าแม้ว่าไม่ได้มีเจตนาฆ่าแต่ว่าเป็นตามกฎหมายถือว่าเจตนาโดยเล็งเห็นผลเพราะมีดยาวศอกกว่า ถ้าถูกเข้าก็ถึงตายได้ครับ เลยแนะนำให้จำเลยสารภาพเพื่อจะได้ บรรเทาเหตุบรรเทาโทษศาลก็จะลดให้กึ่งหนึ่ง นะครับตามยี่ต็อกแล้วก็คงไม่เกินสิบปี จำเลยก็เลยตกลง รับสารภาพ นะครับแล้วก็ต้องสืบพยานโจทก์ประกอบให้ฟังความได้ก่อนศาลก็ยังตัดสินไม่ได้ ต้องรอนัดสืบพยานโจทก์ ต่อไป ขอบคุณมากครับ